เผ็ดมันส์บันเทิง
ไปไป
ณเดชน์-ญาญ่าค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะฮะเขาบอกว่าเมินหมอดูทักว่าจะแต่งปีหน้านะฮะบอกว่า อยากตามไปเหมือนคู่คิมหมากหรือเปล่า
คือคนอ่ะจับตามองไงพอหมากคิมปั๊บอ่ะณเดชน์ญาญ่าที่เขามาในช่วงเดียวกันอ่ะเป็นคู่จิ้นยุคเดียวกันก็ต้องมาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
เขาไม่ใช่คู่จิ้นแล้วนะเขาเป็นแฟนกันแล้วนะ
เป็นแฟนก็คือเป็นเริ่มจากคู่จิ้นไงแล้วก็แบบ
อ่า
จนตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นคู่
เคมีเข้ากันตั้งแต่วันแรกเลยบอกเลย
คู่หวานมากนะครับไปไหนมาไหนเนี่ยดูสินะครับผม
โอ้ยน่ารักอ่ะ คืออ่านสองข่าวแรกเครียดมากพอเจอภาพณเดชน์ญาญ่าอุ้มกันนี่คือดิฉันว่าสบายใจขึ้นเยอะเลย
ค่อยเออดีดีต่อใจขึ้นมาหน่อยนะครับผม
เออดีต่อใจมาก
ณเดชน์บอกว่าเพื่อนในแก๊งทั้งหมากคิมมากกี้ป๊อกก็แต่งกันมาหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยกดดันนิดนึง
กดดันนะ
ค่อนข้างกดดันเพราะว่าคนก็จับตามองนะครับแต่ว่าพี่แบร์ของเราก็บอกว่ารอเวลาที่เหมาะสมก่อนถึงค่อยคิดเรื่องนี้
อ่า
นะครับผมล่าสุดที่หมอปลายบอกไง
แต่จริงๆแล้วนะในในฐานะแฟนคลับคนหนึ่งอย่างตัวดิฉันเองนะดิฉันรับได้นะ
ปีหน้าเหรอ
เขาแต่งงานกันดิฉันรับได้นะไม่ไม่ไม่ซีเรียสนะ
ผมได้คนนะพร้อม รอจะยินดีด้วยซ้ำคน
อยากให้แต่งงานเลยไม่ต้องรอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่าหมอปลายทักมาว่าปีหน้าเนี่ยจริงหรือเปล่าครับพี่แบร์
อ่ะยังไงคะ
โอ้ยหมอก็หมออันนี้เราคิดต้องเราต้องต้องคิดเองก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปปรึกษาเรื่องฤกษ์งามยามดีอีกทีหนึ่งตามสไตล์วัฒนธรรมไทยเรามีกันทุกวันนี้เราก็มีความสุขมากๆแล้วอะไรเงี้ย อันนั้นมันเป็นอีกขั้นหนึ่งขั้นกว่า ฮะ เฮ้ย เมื่อเมื่อเมื่อถึง moment นะผมว่ามันมันน่าจะเป็นเราน่าจะรู้เองว่าว่าตรงไหนแบบแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ย
หนูเลือกไม่ได้อยู่แล้ว ต้องรอเขาขอ ต้องรอเขาขอ ไม่เอาจริง
โคตรจี้เลยอ่ะ
เอาจริงๆเอาจริงๆด้วยด้วยสถานการณ์แบบณตอนนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้แบบว่างแบบว่างว่างๆแล้วอยู่ดีๆแบบงานเยอะมากๆมากๆมากๆแค่คิดไปปีหน้าก็เรารู้ทั้งคู่เลยค่ะว่าเราจะต้องเหนื่อยมากด้วยงานที่แบบมันพักไปยาวอะค่ะก็ต้องต้องดูจริงๆอะว่าปีหน้ามันจะเป็นยังไง
นอกจากพวกพี่ๆกดดันแล้วพวกผู้ใหญ่ครอบครัวของเรามีกดดัน
ไม่มีเลยที่กดดันสุดคือพวกพี่นี่แหละ
ไม่มีเลยค่ะ
ครอบครัวเราว่าไงบ้าง
ไม่มีใครไม่มีใครกดดันแล้วก็ไม่มี
แล้วแต่
ไม่มีใครถามด้วยค่ะว่าเมื่อไหร่ไม่มีเลย
โชคดีของเราเหมือนกันที่เราได้ได้มีโอกาสเข้าไป จัดการ วันเวลา ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นอะไรที่เป็นประสบการณ์ที่ดีเวลาถึงเวลาของเราจริงๆเราก็คงจะจะได้ได้นำมาใช้เป็นประโยชน์ได้เยอะมากเหมือนกันของเราก็อยากตามไปเหมือนกันแต่ว่ายังยังไม่ได้โอกาสเฉย
<laughs> โอ้ยจักรแลเปียกมาแล้วเนี่ย
ฮะ
ร้อน ค่ะก็ก็เอาจริงๆอ่ะพวกเรายังไม่เคยคุยแบบลึกขนาดนี้เลย
เนี่ยมาคุยกับพี่ๆนี่แหละวันนี้เนี่ย
อืม
อันนี้เชื่อนะที่เขาบอกว่ายังไม่คุยกันเองได้ลึกขนาดนี้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงผู้ชายเราคุยกันเขาจะเขินกัน
เออผมว่าเดี๋ยวรอรอถึงวันนั้นอ่ะก็รู้เองเขาคงยังไม่อยากแบบบอกอะไรเพราะงั้นก็ไม่เซอร์ไพรส์ไง
จริงๆ พอพี่ๆนักข่าวถามปุ๊บ ฉันพูดตรงๆนะ หัวแบบขนหัวลุกฉันแบบฉันแทนญาญ่าเลยนะความรู้สึกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นญาญ่าแล้วแบบณเดชน์ขอเลยอ่ะ
ก็พี่พี่ญาญ่าบอกว่าจะแลบอยู่หมดแล้วก็คือตื่นเต้นไปหมดแล้วอย่าไป
ไม่ถ้าอยู่ดีๆสมมตินะถ้าสมมติสัมภาษณ์อยู่ดีๆใช่ป่ะณเดชน์หยิบแหวนขึ้นมาสวมเลยทำไงอ่ะ
จี้จังเลย เออ
กรี๊ดเลยนะ
เนาะเออ
กรี๊ดเลยนะตันต่อหน้าสื่อนะสาธารณะเขาเรียกว่าสาธารณชนเนี่ยช่วยเป็นพยานเนี่ย
เออ
รอนะคะยังไงก็จะรอว่ารอวันที่ญาญ่าณเดชน์นะคะแต่งงานกันเพราะว่าคู่นี้บอกได้เลยว่าเคมีเข้ากันแล้วน่ารักมากดิฉันเชียร์ตั้งแต่สมัยทำงานสิบ สิบ สิบ สิบสาม สิบสี่ปีก่อนที่ทีวีพูอ่ะ
เหมือน เอาจริงเหมือนเขาเกิดมาเพื่อกันและกันอะ เนาะ
จริงๆ
น่ารัก
เชียร์มาสิบสามปีแล้วเนี่ยคู่เนี้ย
เออ
นะ
ต้องสมหวังแล้วแหละเดี๋ยวรอผมว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยคนต้องรอจับตามองแน่เลยเราไปเปิดแหวนที่ประเทศไหนอะไรอย่างงี้นะฮะ
อ่ะโอเค ค่ะ อ๋อเพื่อวันเพื่อความเป็นส่วนตัวใช่ไหมจะได้ไม่มีใครมาตาม
แบบภาพมันจะได้ออกมาแบบสวยๆไง
สวย อ่ะ
เผ็ดมันส์บันเทิง